เขย่าทั้งเอเชียนี่ไม่ใช่แค่คำพูดเกินจริง แต่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงเมื่อประเทศไทยทำในสิ่งที่แม้แต่มหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกาและรัสเซียยังต้องหยุดมอง และตั้งคำถามใหม่ต่อศักยภาพของประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ วันนี้เราจะพาคุณเจาะลึกทุกมิติของโครงการที่กำลังถูกพูดถึงไปทั่วโลก ตั้งแต่เบื้องหลังแนวคิดการพัฒนาสมรรถนะจริงในการใช้งานไปจนถึงการประเมินมูลค่าและราคา ที่อาจเปลี่ยนสมดุลอำนาจในภูมิภาคนี้ไปตลอดกาล หลายสิบปีที่ผ่านมาประเทศไทยมักถูกมองว่าเป็นผู้ตามในเวทีเทคโนโลยีขั้นสูง โดยเฉพาะในด้านอุตสาหกรรมยุทธศาสตร์และนวัตกรรมเชิงลึก แต่ครั้งนี้ไทยไม่ได้เดินตามใครอีกต่อไป สิ่งที่ถูกเปิดเผยออกมานั้นคือผลงานที่แสดงให้เห็นถึงการผสมผสานระหว่างวิศวกรรมขั้นสูง ความคิดสร้างสรรค์และความเข้าใจเชิงยุทธศาสตร์ในระดับที่หลายประเทศไม่คาดคิด จุดเริ่มต้นของโครงการนี้ไม่ได้เกิดจากความต้องการอวดศักยภาพ แต่เกิดจากปัญหาจริงที่ไทยเผชิญมาอย่างยาวนาน นั่นคือการพึ่งพาเทคโนโลยีจากต่างชาติ การนำเข้าอุปกรณ์ที่มีราคาสูงค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาที่แพง และข้อจำกัดด้านสิทธิการใช้งาน ไทยจึงเริ่มตั้งคำถามว่าทำไมเราจะสร้างสิ่งที่ดีกว่าเหมาะกับภูมิประเทศและบริบทของเราเองไม่ได้ ทีมพัฒนาซึ่งประกอบด้วยวิศวกรนักวิจัยและผู้เชี่ยวชาญจากหลายสาขาได้เริ่มจากศูนย์พวกเขาไม่ได้ลอกแบบจากสหรัฐหรือรัสเซีย แต่เลือกวิเคราะห์จุดอ่อนของระบบที่มหาอำนาจใช้อยู่ แล้วออกแบบใหม่ทั้งหมดตั้งแต่โครงสร้างวัสดุระบบขับเคลื่อนระบบควบคุมไปจนถึงซอฟต์แวร์อัจฉริยะ ในด้านสมรรถนะสิ่งที่ทำให้ทั่วเอเชียต้องสะเทือน คือประสิทธิภาพที่เหนือความคาดหมาย ระบบที่ไทยพัฒนาขึ้นสามารถทำงานได้อย่างเสถียรในสภาพแวดล้อมที่หลากหลาย ทั้งอากาศร้อนชื้นพื้นที่ป่าเขาพื้นที่ชายฝั่งและเขตเมืองความแม่นยำในการทำงานสูงการตอบสนองรวดเร็ว และมีอัตราความผิดพลาดต่ำกว่ามาตรฐานสากลที่ใช้อยู่ในปัจจุบัน หนึ่งในประเด็นที่ถูกพูดถึงมากที่สุด คือเทคโนโลยีหลักที่ไทยเลือกใช้ แทนที่จะเน้นพลังงานหรือระบบแบบดั้งเดิม ไทยกลับเลือกแนวคิดใหม่ที่ลดการตรวจจับ ลดการใช้พลังงาน และเพิ่มความยืดหยุ่นในการปฏิบัติงาน นี่คือเหตุผลที่ทำให้หลายประเทศประหลาดใจ เพราะแม้แต่สหรัฐและรัสเซียซึ่งมีงบประมาณมหาศาลยังไม่กล้าใช้งานแนวคิดนี้ในระดับปฏิบัติการจริง การทดสอบภาคสนามแสดงให้เห็นว่าระบบของไทยสามารถทำงานต่อเนื่องได้นานกว่าที่คาดไว้มาก อัตราการสึกหรอต่ำการดูแลรักษาง่าย และไม่ต้องพึ่งพาอะไหล่เฉพาะจากต่างประเทศ นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญเพราะมันหมายถึงความมั่นคงในระยะยาว และการลดต้นทุนอย่างมหาศาล เมื่อพูดถึงประสิทธิภาพเชิงยุทธศาสตร์ ไทยได้พิสูจน์ให้เห็นว่าเทคโนโลยีนี้ไม่ได้เป็นเพียงต้นแบบโชว์ศักยภาพ แต่สามารถนำไปใช้งานจริงได้ทันที การประสานงานกับระบบอื่นเป็นไปอย่างราบรื่น การสื่อสารมีความปลอดภัยสูง และสามารถอัปเกรดซอฟต์แวร์ได้ตลอดอายุการใช้งาน ในมุมมองของผู้เชี่ยวชาญระดับโลก สิ่งที่ไทยทำได้คือการข้ามขั้นทางเทคโนโลยีจากผู้ตามกลายเป็นผู้กำหนดทิศทางหลายสำนักวิเคราะห์เริ่มเปรียบเทียบผลงานชิ้นนี้กับโครงการลับของมหาอำนาจ แต่สิ่งที่แตกต่างคือไทยทำได้ด้วยงบประมาณที่ต่ำกว่าหลายเท่า และเมื่อเข้าสู่ประเด็นที่หลายคนสนใจที่สุด นั่นคือเรื่องราคาการประเมินต้นทุนต่อหน่วยของเทคโนโลยีนี้ พบว่าต่ำกว่าระบบที่สหรัฐและรัสเซียใช้อยู่ในระดับเดียวกันอย่างชัดเจน ไม่ใช่แค่ถูกกว่าเล็กน้อยแต่ถูกกว่าหลายสิบเปอร์เซ็นต์ทั้งในแง่ค่าผลิตค่าใช้งานและค่าบำรุงรักษาระยะยาว นี่คือเหตุผลที่ทำให้หลายประเทศในเอเชีย ตะวันออกกลางและแอฟริกาเริ่มจับตาไทยอย่างจริงจังเพราะพวกเขาไม่จำเป็นต้องผูกติดกับมหาอำนาจอีกต่อไป หากมีทางเลือกที่มีประสิทธิภาพใกล้เคียงหรือดีกว่า ในราคาที่เข้าถึงได้ ในเชิงเศรษฐกิจผลกระทบที่ตามมาอาจมีมูลค่ามหาศาล อุตสาหกรรมต่อเนื่องการจ้างงานการพัฒนาองค์ความรู้ภายในประเทศ และการส่งออกเทคโนโลยีล้วนเป็นผลพลอยได้จากความสำเร็จครั้งนี้ ไทยไม่ได้แค่ขายผลิตภัณฑ์แต่กำลังขายความเชื่อมั่นและศักยภาพของชาติ อย่างไรก็ตามความท้าทายยังคงมีอยู่การรักษาความลับทางเทคโนโลยีการรับมือกับแรงกดดันทางการเมืองระหว่างประเทศ และการแข่งขันที่กำลังจะทวีความรุนแรงขึ้น แต่จากสิ่งที่เห็นในวันนี้ไทยได้แสดงให้โลกเห็นแล้วว่าเราไม่ได้เป็นเพียงผู้เล่นตัวเล็กในเวทีโลกอีกต่อไป สุดท้ายนี้สิ่งที่เขย่าทั้งเอเชียจริงๆ อาจไม่ใช่แค่เทคโนโลยีหรือสมรรถนะ แต่คือแนวคิดที่ว่า ประเทศที่เคยถูกมองข้ามสามารถลุกขึ้นมาสร้างสิ่งที่แม้แต่มหาอำนาจยังไม่กล้าเชื่อ และนี่อาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของบทใหม่ ที่ประเทศไทยจะเป็นหนึ่งในผู้กำหนดอนาคตของภูมิภาคและของโลก หากคุณมองลึกลงไปคุณจะเห็นว่านี่ไม่ใช่แค่เรื่องของอาวุธหรือเทคโนโลยี แต่มันคือเรื่องของความกล้าความเชื่อมั่นและการลงทุนในความรู้ซึ่งกำลังเปลี่ยนภาพลักษณ์ของประเทศไทยไปตลอดกาล